Before after
สวัสดีครับ วันนี้ตาอ้นจะพามาดูการตักเลนในสวนมะพร้าว การตักเลนมีหลายแบบครับ บางคนใช้แรงคนเรียกว่าการโกยดิน และบางคนใช้เรือดูดเลนเรียกว่าการดูดเลน แต่วันนี้ตาอ้นจะพาไปดูการใช้รถแมคโครตักเลนครับ รถแมคโครจะตักดินเลนในร่องน้ำขึ้นมา และนำไปวางไว้บนคันร่อง เพื่อเป็นแนวกั้นน้ำเอาไว้ เวลารดน้ำใส่ปุ๋ยน้ำจะได้ไม่ไหลลงคลองครับ การตักเลนจะทำให้ร่องโล่งขึ้น น้ำไหลสะดวก และสะดวกต่อการเก็บผลผลิตด้วยครับ แถมในดินเลนยังมีอินทรีย์วัตถุอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่ามีประโยชน์ต่อต้นมะพร้าวของเรามากๆเลยครับ ไฮไลท์เลยคือแมคโครจะเดินบนสะพานเหล็กที่พาดอยู่ในระหว่างร่อง จังหวะนี้บอกเลยถ้าไม่มีฝีมือตกคลองแน่ๆครับ และส่วนใหญ่เราจะตักเลนกันหลังหน้าฝนนะครับ เพราะดินจะแห้งไวและไม่ไหลลงคลองเมื่อเจอน้ำฝนครับ และจะตักกันก็ต่อเมื่อ 2-3 ปีต่อครั้งครับ หรือเมื่อเห็นว่าคลองเริ่มตื้นครับ ใครมีสวนแบบนี้อยู่ลองดูนะครับ คลองโล่ง น้ำใส และยังได้ปุ๋ยจากเลน คุ้มครับ